ลัคนาฟาดแคปชั่นเด็ดๆถึงสติสตะใครงานนี้มีกระทุ้งกลับถึงไอจี ชั่นแซ่บๆนั่นสื่อถึงใครยะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2564 อุ้มลักขณาและสู่ที่พี่สาวของนิวเคลียร์ที่ลงภาพตัวเองและกับลุคเซ็กซี่ตามสไตล์และแคปชั่นที่ใส่มาด้วยเอาแต่ ดีสุดๆและระบุแคปชั่นลดระหว่างกลับโยนแต่ถามนอกใจระหว่างกับยาวเลือกว่านอกจากความเอวเอสและของแม่อุ้มและก็ยังต้องโฟกัสที่ สมัยยะของแคปชั่น อีกด้วย